ถ่าย MV เพลงแล้วนะครับผมตื่นเต้นมากสวัสดีครับครูเบนซ์พรุ่งนี้ผมถ่าย MV เพลงแล้วนะครับก็ พูดได้แค่ไหน ก็ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม Tomorrow I am
Shooting.
shooting music video เพลง
New new new.
<laughs> New music video.
Yes. แบบ original by Moss.
Yeah.
No cover. This is a
I can't understand.
original.
Okay, thank you. So sorry.
Oh, thank you.
พี่ขวัญ มอสกำลัง spoil
<laughs>
แปะ ออก ใจ
เขาตื่นเต้นเขามีเพลงแรกในชีวิตไง
พี่วินเป็นไงครับ
คืออยากให้ด่าให้ได้
กูจอมือขอบคุณครับเบนหายป่วยแล้วนะครับได้ข่าวว่าป่วยก็ รักษาตัวด้วยนะครับคุณครูเบน energy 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 <laughs> ตื่นเต้นมากเลยพรุ่งนี้ถ่าย MV แล้วขอบคุณแม่ๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับ food support เห็นว่าแบบมี food support ส่งมาด้วย พรุ่งนี้ก็มีศิลปินเยอะมากนะครับที่ location ก็ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะรับ food support เช้านิดนึงเพราะว่ามันจะมีการถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะต้องปิดโลเร็วนิดนึงก็ต้องขอบคุณ food support ทุกบ้านเลยจริงๆนะครับมั่นใจว่า ทุกคนเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอิ่มหนำสำราญแน่นอนต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ support แล้วก็กำลังแรงใจทุกอย่างเลย ขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มาช่วยถ่าย MV ให้นะครับคนเยอะมาก แต่รอดูเลยนะครับ เอากินอะไรดี อ๋อลืมบอกเลยว่า food support ที่ส่งมาแม่อย่าลืมหาอะไรที่มันกินง่ายๆนะเพราะว่าคนเยอะมากแล้วก็เวลาน้อยมากคงแบบไม่ได้มีเวลาที่มาแกะกินกันอะไรเงี้ยคงจะเป็นกินแบบข้าวกล่องง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยครับเป็น feel แบบแกะได้กินเลยแล้วก็กินอิ่มแล้วก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ยครับอาจคงไม่ใช่เป็นชิ้นๆมันกินยาก ใช่เป็น feel นั้นขอบคุณนะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าแนะแนวทางไปก่อน พี่วินบอกจะไปกินด้วยเหรอมาสิพี่วินมาสิ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้I want to see baby
อ้า
เขาบอกว่า
ว
I want to see baby ทำผมนะ
เธอมันดูพังมากเลย
ไม่ได้พังเลยอ่ะใส่หมวกก่อน
Hello everyone
หุยดูดิทุกคนผมบีบสิวอ่ะเป็นสิวเลย
เก็บปีบอ่ะ
มาอัปเดตแค่นี้ว่าตอนนี้เรา ถ่าย MV แล้วเป็น MV เพลงแรกของ moslhong ที่ไม่มี isbanky ร้องด้วยตื่นเต้นมาก บอกอะไรนะ
แล้วฉันเป็นไรบอกเขาด้วยเร็ว
เป็น produce วะ
ใช่
รู้ป่าวว่า MV นี้แบงกี้เป็น produce นะใครที่ติดต่อ food support ใครที่ติดต่อ นักแสดงต่างๆสถานที่ต่างๆอีแบงกี้ต้องเป็นคนเขาเรียกว่า ต้องเป็นคน confirm นะ
คอยจัดการ firm เลยล่ะ
ใช่ confirm คอยจัดการต่างๆคอยตัดสินใจแล้วก็ตอนนี้งบบานปลายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> งบบานปลายไปครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นแม่แม่ออกเงินมาค่าทำ MV ด้วย จากตั้งไว้จุดๆๆตอนนี้คือบานไปปลายไปแล้วครึ่งหนึ่งทำได้อีก2เพลงจ้ะ คือตั้งไว้บอกทำเพลงน่ารักน่ารักเล่นๆแบบง่ายๆตอนนี้คือหู
ไม่ได้เกี่ยวกับโปรดิวเซอร์นะที่มันขึ้นอ่ะ
คือหลายอย่างมาก
เป็นเพราะนักร้องเขา request เยอะ เขาอยากได้เยอะ เราก็จัดให้
คิดถึงมากไม่รู้ชีวิตนี้จะมีโอกาสได้เจอกันกับมอสแบงค์บ้างไหมพี่ภูมิ
ใคร
<laughs> พี่ภูมิอะไร
จริงปะ
ใช่ปะ
แหมทำพูด
จบใช่
ยุ่งทั้งคู่แต่ล่าสุดเหมือนเห็นประกอบร้องเพลงประกอบละครหรือซีรีส์ใช่ไหม
สุ ดๆ
เหมือนเห็นแบบแบบอยู่
นั่นแหละก็มาอัปเดตแม่แม่เท่านี้ครับผมคิดถึงกันไหมไม่ได้มาไลฟ์ไอจีนานมากแบงค์เราไม่ได้มาไลฟ์ไอจีนานเธอต้องทำอะไรให้คนเขาแบบ wow fact หน่อยเร็ว wow fact ต้องทำอะไร
ร้องเพลง spoil เพลงเธอไงว้าวเลย
เอาร้องหน่อยนิดนึงเอาร้องหน่อยให้เขาไม่รู้ ได้อีก เพลงประกอบแม่นาคป่ะเนี่ย
วันไหนจะว่างไปกินยำทักบอกเลยนะได้เพิ่งไปกินมาเองเธอ เดี๋ยวทักหา เดี๋ยวทักหาเลยไปกินยำกัน
เต้นโชว์หน่อยเนาะเต้นโชว์หน่อย
หูเคลือบทองมา
เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์พี่ภูมิหน่อยแล้วแอดไลน์เขาเต้นจัดนะเอ๊ะ ขอเต้นอย่างอื่นขอเต้นอย่างอื่นได้ปะ
spoil ช่ำ
ขอเต้นอย่างอื่นได้ปะ
เต้นอะไรอ่ะ
คืนนี้เต้นไม่เก่งเลยใน MV คือเต้นแบบเบามากก็เลยแบบ
ภูมิมาเต้น challenge เพลงมอให้ด้วยนะ
ใช่ผู้คนครับแคปไปเลยนะครับว่าพี่ภูมิต้องมาเต้น challenge เพลงให้ผมถ้าไม่ลงอย่างน้อย10คลิปนะครับ
จริง
และพาให้เพื่อนๆเต้นด้วยนะพี่ภูมิ ฝากด้วยเพลงนี้ตั้งใจทำมาก
จริง
ทักทายพี่มอสจากบาร์36นั่นแหละฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนเพลงใหม่ผมออกมาแล้วมันจะเต้นเพลงนี้
จริง
เต้นอย่างนี้เลย
ปะ ปะ ปะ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 
นี่พี่โพเต้นอย่างนี้เลยปึ้ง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 
ปะ เดี๋ยวนั้นผิด
ปึ้ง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 
ไม่ใช่ปึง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 
มันเต้นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
ปึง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 
อันนี้ทำอะไรไม่ใช่ทำอย่างนี้
ปึงมันเป็นอย่างนี้ปึง ปึง
ทำอย่างนี้ต้องจบปึ้งอย่างนี้
อาจจะเก้าพอได้ไม่ติด
ได้ก็ได้
เก้าเลขสวยด้วยการงานการเงินก้าวหน้า
อ่ะดู step ขาแบงค์เต้น step ขา spoil step ขาหน่อยหันหลังหันหลังหันหลัง
ขาจะไม่ยากมาก
อาจจะมีสายก้นนิดหน่อยอ่ะ เป็นอย่างงี้แม่นี่
เออ ขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนรู้แค่นี้นะเนาะ มันจะไม่แค่นี้มันจะแบบ
เอะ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  จบ
เธอฉันไม่ขายแบบนี้นะ
หันหลังอ่ะ
ปีนี้ฉันน่ารักสุขุมราชนิกูล
เออ
เราไม่มีคำว่าขำละ
มา spoil เล็กน้อยครับก็ประมาณนี้พี่ภูมิไว้เจอกันนะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน เดี๋ยวไปกินยำยำกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยวันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวมา spoil นิดเดียวเดี๋ยวไปทำงานต่อแล้วยังทำไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนพรุ่งนี้ก็คือถ่ายแล้ว
หมอ spoil ด้วยว่าเธอ
ตอนเช้า ว้าย พรุ่งนี้นะครับทุกคนผมไม่ได้ร้องเพลงคนเดียวนะผมมี featuring กับดารานะเอ้ยกับนักร้องสาวแรปเปอร์ชื่อดังมากๆ
จบแทนจะบอกว่าให้ทายชายหญิงอะไรเออเฉลยหมด
จบ
ไม่เลียวอยู่ไหนนะ
เอ้ย
แกทำไปเรียวดิ
ไม่เพื่อให้คนสะกดมากขึ้นนะ
แกทำให้คอนเทนต์ artwork ไม่ได้โพสต์หนึ่ง artwork ละ
จริงปะ
จริง
เป็นนักร้องเป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่อดัง
แกทำให้ artwork หนึ่ง artwork ไม่ได้โพสต์
เป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่อดัง rapper in Thailand so เรียกว่า so famous in Thailand
ดังมาก คือพู ดชื่อไปไงก็รู้จักคือดังมากดังแบบ
ใช่
ระดับต้นๆของประเทศ
ใช่ คนนี้แล้วเขาคือแบบเป็นคนที่แบบ แรปเปอร์ได้แบบเซ็กซี่มาก
อุ้ย
ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายไปเดาเอา
อุ้ย พูดเกินพูดเกิน
เซ็กซี่มาก
ครับพรุ่งนี้ MV มีแบงกี้ twerk อยู่ใน MV ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ twerk ฟังแล้วเพลงน่ารักแต่ให้ไป twerk ได้ยังไง
ลองลองลองหน่อยลองหน่อย มิลลี่เหรอบอก
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ก็วงวงแถวนั้นแหละ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ปัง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 นี่
วนวนแถวนั้นแหละวนแถวนั้นแหละ แถวนั้นแหละเซ็กซี่เซ็กซี่ได้เลยได้
เฮ้ย ชอบเป็นคนไทยอ่ะไว้ลองมาไว้
เออ
MV ก็จะปล่อยอีกสักวันสองวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้คนไทยเล่น
ใช่เป็นแรปเปอร์ที่ไปขึ้นเวทีต่างประเทศมาแล้วด้วย
ๆใช่เวทีต่างประเทศระดับโลกไปมาแล้ว ไปมาแล้ว ดังมากคือพูดปุ๊บเจอรู้จักเลย
คือได้ยินคือได้แค่ได้ยินเสียงเขาคือรู้เลยว่านี่คือใคร
เหรอ
ตัดเน็ตบ้านนี้นะคะ
พีราบมากเขาบอก
พี่ราจริง
โอเค ทายมาสิใคร พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องไปถ่าย MV ใหม่พรุ่งนี้ก็เลยมา spoil แฟนๆลิซ่าเขาบอกลิซ่ามาไอ้นี่ป่ะเนี่ย
ใช่ รู้ได้ไงเนี่ย
รู้จริงเกินอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้จริง
เราประชุมกัน
ไม่ได้บอกใครนะ
อ่ะเฉลยให้ก็ได้
เฮ้ย
เฉลยเลยก็ได้
เจนนี่
เอาจริงเหรอ
ขึ้นต้นด้วยว่านิกกี้
เฮ้ย
จบ นิกกี้ไม่นาด
คือแรปนี้ดังจริงระดับโลกด้วย
นิกกี้ไม่นาดอีก
คือระดับโลกด้วยดิ
เรารู้ว่าเพื่อนคือฉันรู้จัก
ฮะ
คือรู้จักกัน
เอ้าแกเป็นเพื่อนกับคาร์ดิบีนี่
เอ้าแกรู้จริงเลย
พอปิดไลน์ละ spoil แค่นี้ spoil แค่นี้ฟังแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นๆนะครับเดี๋ยวมารอดูว่า แบบผมปล่อยเพลงมาแล้วว่าผมจะ featuring กับใครฝากด้วยนะครับผมเป็นแรปเปอร์ชื่อดังที่แบบจึ้งมากเซ็กซี่มากแล้วก็เสียงเพ่ราะมากนะครับไปรอดูนะครับว่าเป็นใครเดี๋ยว
ใช ใช่
แบบผมจะปล่อย challenge ใน
เขาเป็นนักร้องด้วยนะไม่ได้เป็นแค่แรปเปอร์
เดี๋ยวผมมีท่าเต้นด้วยใน TikTok ใช่มีท่าเต้นใน
เป็นนักแสดงด้วย
TikTok ด้วยเดี๋ยวคนรอไปเต้นนะครับผมมินนี่เขาอย่างนี้
เพลงน่ารักมาก
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว